สวัสดีค่ะท่านผู้ชมและนักเรียน การแสดงความเคารพแบบไทยมีหลายวิธี การกราบแบบเบญจางคประดิษฐ์ก็เป็นอีกหนึ่งวิธี ซึ่งใช้แสดงความเคารพต่อพระพุทธรูป พระสงฆ์ ปูชนียวัตถุ และปูชนียสถาน ส่วนมีวิธีการอย่างไรนั้น เรามาติดตามชมกันค่ะ
หลวงพ่อครับ พรุ่งนี้ครูจะสอบปฏิบัติการกราบแบบเบญจางคประดิษฐ์ พวกเรายังไม่ทราบเลยครับว่าจะต้องปฏิบัติอย่างไร
ช่วยสอนพวกเราด้วยนะคะหลวงพ่อ
ได้สิ หลวงพ่อจะสอนวิธีกราบแบบเบญจางคประดิษฐ์ที่ถูกต้องให้นะ
การกราบแบบเบญจางคประดิษฐ์ ชาย นั่งคุกเข่า ปลายเท้าตั้ง ลำตัวตรง ปลายเท้าและส้นเท้าชิดกัน นั่งบนส้นเท้า เข่าทั้งสองห่างกันพอประมาณ มือทั้งสองวางคว่ำเหนือเข่าทั้งสอง เรียกท่านั่งแบบนี้ว่า ท่าเทพบุตร หญิงนั่งคุกเข่า ปลายเท้าราบ ตัวตรง เข่าถึงปลายเท้าชิดกัน มือทั้งสองวางคว่ำเหนือเข่าทั้งสอง เรียกท่านั่งแบบนี้ว่า ท่าเทพธิดา การกราบแบบเบญจางคประดิษฐ์ เป็นการใช้อวัยวะทั้งห้าของร่างกาย คือ หน้าผาก เป็นตัวแทนส่วนบน มือและข้อศอก เป็นตัวแทนส่วนกลาง ส่วนเข่าทั้งสองข้าง เป็นตัวแทนส่วนล่าง การกราบมี3จังหวะ จังหวะที่1อัญชลี ยกมือขึ้นด้วยท่าประนมมือระหว่างอก ปลายนิ้วชิดเบนออกจากลำตัวพอประมาณไม่กางศอก จังหวะที่สอง วันทา ยกมือขึ้น หัวแม่มือจรดหว่างคิ้ว ปลายนิ้วชี้จรดกลางหน้าผาก พร้อมค้อมศีรษะลง จังหวะที่สาม อภิวาท ทอดมือลงกราบ ให้มือและแขนทั้งสองข้าง ลงพร้อมกันห่างกันเล็กน้อย พอให้หน้าผากจรดพื้นระหว่างมือได้ ขั้นตอนทั้งสามขั้นตอน ชายและหญิงปฏิบัติเหมือนกัน ต่างกันตรงที่ ชาย ศอกทั้งสองข้างต่อจากเข่าราบไปกับพื้นหลังไม่โก่ง หญิง ศอกทั้งสองข้างค่อมเข่าเล็กน้อยราบไปกับพื้นหลังไม่โก่ง นี่คือการกราบแบบเบญจางคประดิษฐ์ตามขั้นตอนที่ถูกต้อง
เป็นอย่างไรบ้างล่ะโยมทั้งสองพอจะเข้าใจหรือยัง
เข้าใจแล้วค่ะหลวงพ่อ
นั้นโยมทั้งสองต้องตั้งใจปฏิบัติให้ดีนะแต่อย่าปฏิบัติเฉพาะเวลาสอบล่ะ ต้องนำไปปฏิบัติในชีวิตประจำวันด้วย
กราบขอบพระคุณค่ะ
กราบขอบคุณครับ
ท่านผู้ชมและนักเรียนก็ได้รับความรู้ในเรื่องการกราบแบบเบญจางคประดิษฐ์ไปแล้วนะคะ ก็หวังว่าท่านผู้ชมและนักเรียนจะได้นำไปปฏิบัติให้ถูกต้อง เพื่อรักษาขนบธรรมเนียมประเพณีอันดีงามของเราไว้ วันนี้เวลาของรายการหมดลงแล้ว พบกันใหม่ในโอกาสหน้า สวัสดีค่ะ